วิธีดูการแจ้งเตือนบน iPhone ทำได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นูรียามีวิธีการมาบอกค่ะ ก่อนไปฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของนูรียาก่อนนะคะ การแจ้งเตือนที่ว่านะคะก็จะเป็นพวกรายการของการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็น SMS นะคะข้อความหรือว่าจะเป็นการแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook LINE YouTube ต่างๆนะคะบนมือถือ iPhone นะคะเราสามารถที่จะเรียกดูการแจ้งเตือนพวกนั้นได้ง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่เรา แตะลงมาจากด้านบนสุดของหน้าจอแบบนี้นะคะแบบเร็วๆแบบนี้นะคะเราก็จะเห็นตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีเมนูศูนย์การแจ้งเตือนตรงนี้ขึ้นมาให้เราเพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียนะคะ YouTube ตัวแอปพลิเคชันต่างๆรูปภาพหรืออีเมลต่างๆนะคะมีมาให้เราได้ดูตรงนี้เพื่อให้เราไม่พลาดการแจ้งเตือนที่เกิดขึ้นบน มือถือของเราบน iPhone ของเรานั่นเองค่ะใครที่ลองเอาวิธีนี้ไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะมาพิมพ์คอมเมนต์มาแชร์กันกับเพื่อนๆในคลิปนี้ได้เลยค่ะ